ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเรียนในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดเราเนี่ยมันจะเดินต่อไปได้ลำบากถ้าเราไม่ช่วยกันในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ
อืม ครับ ถูก ครับ
อย่างเช่นเรื่องของตลาดเมืองใหม่ขอพูดถึงหน่อยละกันค่ะ วันนี้มีการเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดแล้วนะคะ ตลาดเมืองใหม่วันแรกหลังจากที่ได้มีการปิดไป สิบสี่ วันก่อนหน้านี้ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ลงทะเบียนเปิดร้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง บรรยากาศต้องบอกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรค่ะตลาดเมืองใหม่นะคะ ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งพืชผักที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากปิดไปนานถึง สิบสี่ วัน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าคนงานติดโควิด โดยมีพ่อค้าแม่ค้าและคนงานลงทะเบียนเข้ามาทำงานและเปิดร้านขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง จำนวน ห้าร้อย คน ซึ่งจะมีด่านเจ้าหน้าที่ค่ะในการตรวจบัตรที่ผ่านการตรวจหาเชื้อและฉีดวัคซีนเข็มแรกมาแล้วถึงจะเข้าไปค้าขายและทำงานในตลาดเมืองใหม่ได้ค่ะ
ซึ่งจากการไปพูดคุยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาค้าขายและก็ทำงานมีรายได้ แต่บรรยากาศอย่างที่เห็นนะฮะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นักนะครับลูกค้าที่มาซื้อพืชผักนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เปิดขายอีกครั้งหนึ่งช่วงที่ปิดตลาดเนี่ยก็ต้องตะเวนไปซื้อพืชผักและสินค้าเนี่ยหลายสถานที่เลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าปิดไปเนี่ยก็ต้องไปซื้อตามที่อื่น
ค่ะ
นะครับซึ่งแม่ค้าก็บอกกับว่าแม่ค้าเนี่ยก็ยังมาไม่ครบ
ค่ะ
บางร้านบางคนเนี่ยก็ต้องปิดไปนะครับซึ่งบางคนกำลังลงทะเบียนอยู่บางคนก็ต้องรักษาตัวอยู่เนื่องจากติดเชื้ออยู่นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่สำนักงานแขวงนครพิงค์ยังคงมีพ่อค้าแม่ค้าและคนงานพากันไปลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะขอใบอนุญาตทำงานและขายสินค้าในตลาดเมืองใหม่อย่างคึกคักสำหรับผลการตรวจพ่อค้าแม่ค้าคนงานหรือว่าประชาชนที่ถูกกักตัวตามระยะเวลายังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ราย ยังไม่หมดนะคะ
ครับ
ยังมีการตรวจค้นอย่างเรื่อยๆ ทำให้ยอดคลัสเตอร์ของตลาดเมืองใหม่มีผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นมากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด รายแล้วค่ะ และมีผู้ป่วยคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่เสียชีวิตรายแรก เป็นชายวัย ห้าสิบสาม ปี
อืม
ทำงานในตลาดนะคะ ประวัติคือไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมาก่อน แล้วก็มีโรคประจำตัว
ครับ
เริ่มป่วยวันที่ สิบสาม ตุลาคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ แต่อาการก็แย่ลงค่ะ
อืม
ส่งรักษาต่อค่ะที่โรงพยาบาลนครพิงค์ และเสียชีวิตในเวลาในในเวลาต่อมานะคะ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีการทยอยเข้าโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่เนี่ยกันจำนวนมาก
วันสองวันเนี่ยเยอะมากเลย
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ในภาพทุกวันเนี่ยในช่วงเย็นเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ยังทำงานหนักนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะบางคนป่วยลงปอดเนี่ยฮะก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลนครพิงค์ด่วนเพื่อที่จะรักษาต่อไป
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยมันเห็นภาพเหล่านี้ก็รู้สึกแบบเออนะฮะก็สงสารทางผู้ป่วยเองแล้วก็ทางบุคลากรทางการแพทย์เองนะครับเราก็อยากจะช่วยกันนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ